ลายคนกำลังค้นหาวิธีทำคลิปอย่างไรให้ได้ยอดวิวเยอะๆ ให้ได้ผู้ติดตามเยอะๆ และกลับมาเป็นลูกค้าของเรานะคะ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมี 6 แนวคลิป ที่ถ้าทำตาม 6 แนวนี้ส่วนใหญ่จะได้ยอดวิวยอดผู้ติดตาม และยอดขายที่เยอะกว่าปกตินะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจแล้วก็ติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและความรู้แน่นๆ จุกๆ ขนาดนี้ มาค่ะ มาดูกัน ข้อที่1นะคะ แนวคลิปแบบการเปรียบเทียบค่ะ การเปรียบเทียบเนี่ยเป็นเรื่องปกติของทุกคนอยู่แล้วนะคะ แต่เราต้องเปรียบเทียบอย่างมีมารยาทค่ะ ไม่ไปกล่าวถึงแบรนด์ใครให้เสียหายหาย เปรียบเทียบในเชิงว่า ดีอย่างไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ มีการการันตีสุดโต่งนะคะ ที่ TikTok เนี่ยเขาห้ามไว้ เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้ค่ะ แต่ทำอย่างมีจรรยาบรรณเท่านั้นเองค่ะ แนวคลิปแนวที่2นะคะ คือการรีวิวนั่นเอง รีวิวในที่นี้ได้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะรีวิวสินค้า รีวิวการใช้งานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เรามีสินค้าแล้วเราก็รีวิวบอกต่อออกไปทำให้คนเชื่อถือ แต่ในอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าทำเป็นเรื่องธุรกิจแล้วก็ถ้าเรามีสินค้าอยู่ในมือ เราสามารถส่งให้กับผู้คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงหรือมีแฟนคลับให้ ช่วยรีวิวสินค้าให้กับเรานะคะ เมื่อเขารีวิวแล้วลงในสื่อของเขาเองก็จะทำให้แฟนคลับของเขาเชื่อในสิ่งที่เขาใช้หรือรีวิว ก็เลยเป็นผลที่กลับมาหาเราว่าเมื่อมีดารารีวิวหรือมีคนมีชื่อเสียงรีวิวให้กับสินค้าเรา ก็จะทำให้ยอดและออเดอร์เติบโตแบบก้าวกระโดดและรวดเร็วนั่นเองค่ะ แนวการทำคลิปแนวที่3ก็คือ Story ที่เรียกว่าการเล่าเรื่องนั่นเอง การเล่าเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่เป็นหัวใจของ TikTok เลย เพราะว่าเจ้าของ TikTok นะคะ คุณโจได้บอกไว้ว่าถ้าเราเล่าเรื่องเป็น ก็จะทำให้เราเติบโตหรือมีแฟนคลับหรือช่องเติบโตได้อย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงมาก่อนที่ TikTok นี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องเล่ายังไง เล่าให้เป็นตัวเองค่ะ เราชอบแบบไหน เราใช้แบบไหน หรือเราถนัดแบบไหนเก่งแบบไหน เอาสิ่งนั้นมาเล่าค่ะ ไม่ต้องเรียนรู้ใหม่ เพื่อที่จะมานั่งเล่าให้คนอื่นว่าแบบนี้ดีนะคะเอาจริงๆแล้วคือเอาสิ่งที่เรารักเก่งชอบเล่าให้กับคนอื่นฟังจะทำให้เขาเชื่อมากกว่า เพราะ inner ในการเล่าที่เล่าเป็นตัวเรากับ inner ในการที่เราจดคำพูดของคนอื่นมาแล้วมาเล่าคนฟังดูรู้ค่ะ แนวคลิปแบบที่4นะคะ คือการสรุป ซึ่งเอาจริงๆทุกคนอาจจะเห็นว่าช่องเจ้าแม่ไอทีทำเยอะมากในเรื่องของการสรุป คือการสรุปคอนเทนต์เป็นข้อๆให้กับทุกคนได้เข้าใจง่ายนะคะ พอเข้าใจง่ายก็จะทำให้คนรู้สึกว่ามันง่ายเข้าใจแล้วก็น่าติดตาม เพราะฉะนั้นแฟนคลับเนี่ยก็เลยมีเยอะนะคะในของเจ้าแม่ไอทีก็ขอบคุณไว้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครอยากจะเล่าแนวเนี้ยทำได้เลยในเวที่ตัวเองชอบนะคะ แนวคลิปแนวที่ 6 นะคะ ก็คือการสัมภาษณ์เราก็อาจจะเห็นการสัมภาษณ์มี เยอะแยะมากมายนะคะ สัมภาษณ์แล้วคนเนี่ยอยากจะรู้คำตอบ ถูกไหมคะ คือมีคนถามแล้วก็ต้องรอฟังคำตอบ คลิปแบบนี้จึงทำให้มียอดวิว แล้วก็ยอดผู้ดูที่เยอะเหมือนกันนะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะ และแนวคลิปอันสุดท้ายคือแนวคลิปที่ 7 นะคะ คือความคิดเห็นนั่นเอง ก็คือพูดเพื่อให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นลงมาใต้คอมเมนต์นั่นเอง แต่ก็จะมี2ด้านนะคะ ก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แต่จะทำให้มี engagement ที่มาก ทำให้คลิปเติบโต เพราะมีการแสดงความคิดเห็นกับคลิปนี้ เยอะนะคะ เป็นยังไงคะ เมื่อได้ฟังแนวการทำคลิปทั้ง 7 นี้ เข้าใจแล้วก็อยากจะเริ่มเอาไปลองทำเลยใช่ไหม เพราะนี่แหละคือหัวใจของการทำคลิปทั้งหมดใน TikTok หรือแม้กระทั่งเล่าเรื่องคลิปในที่อื่นก็ใช้สูตรนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็ตรงคอมเมนต์ตอนนี้สามารถส่งของขวัญให้กับเจ้าแม่ไอทีได้แล้วนะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกผู้คนที่ยังไม่รู้นะคะว่า การทำคลิปที่ดีให้มีปฏิสัมพันธ์ให้มี engagement ต้อง 7 แนวคลิปนี้เลยค่ะ